สวัสดีครับ พบกับรายการคนอวดผีสัญจรนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเออบ้านร้างหน้าต่างแดงนะครับ เดี๋ยวเราจะพาสำรวจกันดีกว่า โอเคนะครับ โอ้ เรามาอยู่ตรงนี้แล้ว มี จักรยาน มีรถ เฮ้ย นี่ไงครับ อ๋อ นี่ครับ ที่เขาเรียกว่ากระจกแดง อุ้ยมีรอยมือ มีรอยเลือดด้วย อุ้ยน่ากลัวจุงเบย เฮ้ย ข้างในมีอะไรอีกบ้างเนี่ย เฮ้ยเหี้ยอะไรแดงๆ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  เมื่อกี้อะไรแดงๆครับ โอ้มีรอยเลือดตกมาถึงนี่อ่ะเนี่ย เฟสมาก โอ้โห คือโทษนะครับ ตอนนี้เราเข้าไปในนี้ไม่ได้ครับ มันล็อกครับ มันอาถรรพ์มาก โอ้ตอนนี้ขนลุกเลย เราขอสำรวจรอบๆบ้านกันแล้วกัน โอเคนะครับ โอ้โห รกมาก มีเหล็กเหลือกทิ้ง โอ้ อะไรวะเนี่ย โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ